สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การรีวิวนะคะ คลิปนี้เอมจะไม่กดหยุดนะคะ เอมจะปล่อยให้เสียงนกเสียงหมาเห่าเสียงรถวิ่งเสียงข้างบ้านตอกตะปูทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในคลิปหมดเลย แล้วเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่ามันหนวกหูมันน่ารำคาญหรือเปล่านะ เอมจะได้รู้เนาะ คลิปนี้เอมจะมารีวิวลิปสติกตัวนี้ <laughs> กล่องนะคะจะยับเยินนิดนึงเพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะรีวิวเลย ก็เลยเอากล่องเนี่ยไปรวมกับขยะที่เป็นกระดาษเพื่อที่จะเอาไปรีไซเคิลแล้ว แต่พอใช้แล้วอะรู้สึกอยากรีวิวอยากแนะนำนะคะ ก็เลยไปขุดขึ้นมานะคะ เอมคิดว่ายี่ห้อของเขาคือ So Glam เพราะว่าเอมเห็นสัญลักษณ์ เอส จี ตรงนี้ ใช่ไหมอ่ะสัญลักษณ์คือ เอส จี แบบนี้นะคะ แต่ว่าข้างๆกล่องเขียนอย่างชัดเจนว่า A Mousse Lip น่าจะอธิบายถึงลักษณะลิปมากกว่า น่าจะไม่ใช่ยี่ห้อ แล้วก็มีตรงกลางตรงนี้ชาร์ตเหมือนกันชื่อ Once Up On เขียนว่า Once Up On A Mousse Lip แต่ยังไงก็ตามก็ยังค่อนข้างเชื่อว่าชื่อแบรนด์เขาชื่อ So Glam นะคะ สีที่เอ็มซื้อมาก็คือสี ศูนย์สี่ นะคะ Carrot Cake ไม่ชอบกินแครอทแต่ชอบสีนะคะ สีเขาแบบสีส้มสวย เอ็มชอบมากๆ จริงๆเขามีหลายสีแหละ แต่ว่าเอ็มอะมองหาลิปสติกสีส้มนะคะ เกือบแล้วเกือบกดหยุดแล้ว แต่ไม่กด เราจะไม่กดนะคะ ให้เสียงทุกอย่างเข้ามาเลยนะคะ ที่เอ็มอยากมารีวิวเพราะว่าทุกคนค่ะ อันนี้คือเอ็มทาไปแล้ว ทาเลยปากนิดนึง เพราะว่ามันนุ่มมากสมชื่อแบบว่ามูสลิปเลยนะ นุ่มมาก นวลมาก ทาแล้วรู้สึกว่าปากไม่แห้ง มีความชุ่มชื้น แล้วก็ทาติดกัน เจ็ดวัน สิบวัน ก็ไม่รู้สึกแบบ ไม่รู้สึกคันปาก ไม่รู้สึกว่ามี มี เอ่อ เขาเรียกอะไรคะ ปากลอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สึกเลย ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนเอมบ้างนะ เหมือนกับทาลิปสติกแบบว่าทุกวันทุกวันแล้วจะรู้สึกคันปากคัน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 ขอบปากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีมีปากลอกบ้างอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ใช้ติดต่อกันได้เลยนะ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าหลุดลอกง่ายมากนะคะ ทุกคน คือดื่มน้ำหลุดเลย ติดติดแก้วเลย เป็นรูปปากเลยนะคะ กินข้าวนะคะ หลุดออกมาเลย หายหมดเลยนะคะ แล้วก็แตะแตะไม่ได้นี่อ่ะ อืม หลุดเลย หลุดง่ายมากนะ แต่ไม่เป็นไร แท่งเล็กๆ เราสามารถพกไปเติมได้นะคะ แล้วก็ราคาก็ อืม เอ็มอะจำไม่ได้แน่ชัด แต่คิดว่าไม่เกิน สองร้อย บาท นะซื้อที่บอกไปยังคะซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ในร้านที่เขาขายเครื่องสำอางเยอะๆอะค่ะ มันน่าจะมีไม่ไม่มากร้านเท่าไหร่นะ หรือใครจะลอง search หาก็ได้นะคะ So Glam แง่มาแนะนำไว้เผื่อใครที่ เอ่อมองหาลิปสติกอยู่อะไรอย่างเงี้ยคะอยากลองใช้ลิปสติกที่ให้สัมผัสใหม่ๆบ้างนะคะ ก็ลองดูได้ โอเคเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ